วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 11 11/11 มีความเชื่อกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนจะลงมาสื่อสารเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณต้องการสื่อสารอะไรคุณคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการสื่อสารกับท่านนะคะ ว่าท่านอยากบอกอะไรคุณ ท่านบอกว่าบุญกุศลที่คุณทำและอุทิศให้ได้รับตลอดนะคะ เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณกำลังจะก้าวสู่ความโชคดีแล้วนะคะ โอ้โห ใครเข้ามาคลิปนี้แล้วขอพรเรื่องความรักไว้ ความรักที่ดีมากๆกำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วค่ะ โอ้โห ความสุขความรักในครอบครัว สิ่งดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำมาบุญกุศลทั้งหมดที่คุณสร้างมาไม่เคยสูญเปล่ากำลังจะตอบสนองและตอบแทนคุณแล้ว ท่านยินดีอนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนะคะ ที่สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณกำลังเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เป็นจังหวะดวงที่กำลังขาขึ้นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักเลยค่ะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ พิมพ์รับคำทำนายนี้และแชร์ออกไปค่ะ และอาจารย์ขอแนะนำสร้อยพระแม่ลักษมีให้ไปบูชานะคะ เชื่อมจูนกับพระแม่ในเรื่องของความรัก และตั้งจิตอธิษฐานกับพระแม่สร้อยเส้นนี้เป็นเครื่องประดับที่สวยมากๆ และมีพลังงานของพระแม่ลักษมีอยู่ แปะพิกัดให้แล้วนะคะสำหรับคนที่พร้อมเปิดใจที่รับความรักที่ดีงามเข้ามาในชีวิตค่ะ